สวัสดีครับชาวบาคาเลเตอร์ทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาพบกับเคล็ดลับการอ่านเค้าไพ่บาคาร่าของกรีมัวร์ที่ห้านะครับไปดูกันครับ เค้าไพ่แรกคือเค้าไพ่ตัดนะครับเค้าไพ่ตัดหมายความว่านะครับ นำเค้าไพ่นะครับเค้าไพ่ สามเกลอทั้งหมดนะครับอย่างเช่นนี้ครับมาดูที่เค้าไพ่โป่งนะครับเค้าไพ่โป่งก็คือตัดแดงมาครับครั้งสุดท้ายนะครับ คิดว่าครั้งต่อไปก็คงจะเป็นแดงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเค้าไพ่นี้น่าจะเป็นเค้าไพ่ตามนะครับเค้าไพ่ตามของเค้าไพ่หลักก็คือออกน้ำเงินนะครับมาดูที่เค้าไพ่ทึบนะครับเค้าไพ่ทึบเมื่อมันตัดหนึ่งมาตลอดตอนนี้มาสามแล้วครับเพราะฉะนั้นเค้าไพ่นี้เค้าไพ่ทึบคาดว่าจะเป็นเค้าไพ่ตัดนะครับก็คือตัดนะครับจากน้ำเงินก็จะเป็นทำนายผลว่าเป็นแดงนะครับเค้าไพ่ไม้ขีดเหมือนกันครับ เค้าไพ่ตัดมาหนึ่งตลอดนะครับครั้งนี้มาสามแล้วเพราะฉะนั้นเค้าไพ่ไม้ขีดให้เป็นเค้าไพ่ตัดก็คือแดงเพราะฉะนั้นแสดงผลนะครับแสดงผลเค้าไพ่ตัดนะครับเค้าไพ่ตัดเป็น แดงนะครับเพราะฉะนั้น เค้าไพ่ตัดนะครับเกิดเกิดใครอ่านเป็นเค้าไพ่ตัดก็จะเป็นทำนายผลว่าเป็นแดงนะครับ เค้าไพ่ที่สองครับมาดูเค้าไพ่ที่สองกันคือเค้าไพ่สามเกลอนะครับเค้าไพ่สามเกลอของกรีมัวนะครับ กรีมัวบอกว่านะครับ อ ออกแดงนะครับ ก็จะโยงเส้นมาที่ banker แดงนะครับ ออกน้ำเงินนี่ก็ โยงเส้นมานะครับเพราะฉะนั้น เค้าไพ่สามเกลอโดยกรีมัวที่ห้านะครับบอกว่า แสดงผลเป็นแดงนะครับเป็นเจ้ามือ banker นะครับ แล้วเรามาดูเค้าไพ่ที่สามนะครับเค้าไพ่ที่สามคือเค้าไพ่โปรแกรมนะครับเค้าไพ่โปรแกรมเพราะฉะนั้นเค้าไพ่โปรแกรมเนี่ยคือไปโหลดมาจากแอปพลิเคชันนะครับจาก Play Store ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเค้าไพ่โปรแกรมนี้จะแสดงนะครับเปอร์เซ็นต์ของความถูกต้องนะครับมาอย่างตัวนี้เป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยครับนี่ครับถูกต้องมาตลอดถึงสิบครั้งนะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างมั่นใจได้เพราะฉะนั้นเมื่อเค้าไพ่โปรแกรมให้เป็นแดงก็จะทำนายผลว่าเป็นแดงเพราะฉะนั้นการทำนายเค้าไพ่ของทั้งสามตัวก็ทำนายผลให้เป็นแดงเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นนะครับวางแผนไปว่าเราจะลงเดิมพันเป็นแดง สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมดูเลยครับว่าการอ่านเค้าไพ่เคล็ดลับนะครับการอ่านเค้าไพ่ของกรีมัวที่ห้าเป็นอย่างไรกันนะครับ มาดูการทำนายผลนะครับตานี้นะครับทำนายผลมานะครับเค้าไพ่ตัดให้แดงนะครับเค้าไพ่กรีมัวที่ห้าให้แดงนะครับเค้าไพ่โปรแกรมนะครับให้แดงเหมือนกันเพราะฉะนั้น ตานี้เราทำนายไปแบบกลมๆแทงนะครับทำนายไปเป็นแดงนะครับ banker นะครับดูเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับว่า ผลจะออกมาอะไรครับเดี๋ยวหมวยจะเปิดมาครับมาแล้วครับมาแล้วครับเข้าเซียนเข้าแปดนะครับเข้าแปดเอ่อ banker โอ้เก้าโอ้โห เป็นไปตามกล่อมๆไปเลยครับกล่อมๆครับเก้าต่อหกนะครับ นะครับตามเขาไพ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูในเกมถัดไปนะครับเกมถัดไปนะครับว่าแน่ไม่แน่นะครับเคล็ดลับเขาไพ่ของกรีมัวร์ที่ห้านะครับ เกมต่อไปนะครับดูครับเดี๋ยวเราค่อยๆอ่านไปพร้อมกันนะครับเขาไพ่ตัดครับอ่านมาแล้วครับเขาไพ่ตัดให้เป็น Player นะครับเขาไพ่ครับเขาไพ่กรีมัวร์ให้เป็น Banker นะครับเขาไพ่โปรแกรมให้เป็น Banker แดงนะครับทำนายผลว่าเป็นแดงนะครับโอ้โหทีมงานนะครับทีมงานลงไปตรงข้ามไปเลยครับลงไปตามเขาไพ่ตัดนะครับ เอา เขาไพ่ตัดมาหนึ่งมาหนึ่งโอ้โห Banker กินไปสวยงามครับแปดต่อหนึ่งครับเป็นไปตามเขาไพ่นะครับ ทีมงานซ่านักนะครับโดนไปนะครับโดนไปไม้แรกนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ไม้ที่สามนะครับดูว่ายังไงครับเขาไพ่มาแล้วครับ เขาไพ่ตัดมานะครับเป็นน้ำเงินนะครับ Player นะครับเขาไพ่ของกรีมัวร์มาแล้วครับเป็น Banker แดงนะครับเขาไพ่โปรแกรมก็มาเป็น Banker แดงเหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าจะออก น้ำเงินหรือออกแดงนะครับ เปิดมาครับค่อยๆเปิดมาเลยครับหมวยโอ้โหเปิดมาครับ เข้ามาหนึ่งนะครับ Player Player เข้ามาหนึ่งโอ้โห Banker มาห้ามาห้าเข้าเซียนหนึ่งต่อห้าหนึ่งต่อห้า โอ้โหกินไปสวยๆกล่อมๆครับ Banker เข้ามาครับโอ้โหเข้าไพ่ยังไม่พลาดเลยครับเข้าไพ่ยังไม่พลาดเลยนะครับอืมเพราะฉะนั้นติดตามชมติดเอาไปใช้ได้เลยนะครับเอาไปใช้นะครับสำหรับบาคาริเตอร์ทุกท่านนะครับเหมาะเหมาะเหมาะครับเหมาะสำหรับงานนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นเคล็ดลับนะครับของกรีมัวร์ที่ห้าเพราะฉะนั้น ติดตามชมกันต่อไปครับนำไปใช้งานได้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ perfect perfect ครับ สวัสดีครับ